สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่ก็จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งวันนี้เราก็จะมา reaction เจ้าสาวผมเป็นเฝดห้านะครับผมใน อี พี ที่ อะไรวะดูก่อนดิ อี พี ที่เก้าหรือตอนที่เก้านั่นเองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วก็มีประเด็นน่าสนใจเนาะก็คือการที่ เขาเรียกว่าไงอะไอที่ฟูทาโร่ตอนเด็กเคยถ่ายรูปคู่กับ ผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นหนึ่งในแฝดห้าเออนั่นแหละ ซึ่งถ่ายรูปฝั่งผู้หญิงก็ชูนิ้วอย่างนี้เนาะ เออแล้วก็แบบยังไงนิโน่ก็เปิดภาพสมัยเด็กให้กับพี่น้องตัวเองดูเนาะว่าแบบ เป็นอะไรยังไงบ้างเนาะเออพอเปิดมาก็แบบเจอแฝดห้าห้าคนอะ ชูนิ้วอย่างนี้เหมือนกันอะ <laughs> เราก็เลยไม่รู้เลยว่าฟูทาโร่มันถ่ายรูปกับเด็กคนไหนเงี้ยมันมันไม่มีประเด็นอะไรให้เราแกะรอยได้เลยเออนั่นแหละ โอเค ซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ติดตามรับชมนะครับผมโอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
うえすぎさん。
โอ้โห
よ、四つ葉。
いよいよ明日ですね。林間学校ですよ。
อ๋อค่ายทัศนศึกษา ที่เกิดมาในตอนที่แล้วใช่ป่ะ
楽しいイベント満載です。飯盒炊爨にスキーでしょ、
<laughs> สกีด้วย
キャンプファイヤー、
อ๋อที่
ダンスの伝説。
ที่เต้นด้วยกันแล้วแบบจะอยู่ด้วยกันไป
間違える瞬間に踊っていたペアは
ชั่วชีชั่วชีวิตอะไรสักอย่างป่ะ
生涯を添い遂げる縁で結ばれるというのです。
学生同士の付き合いなど時間の無駄だ。
<laughs>
で、でも好きな人とはお付き合いしたいじゃないです
なんで好きな人と付き合うんだろう。
เอา
その人のことが好きで好きでたまらないからだよ。
ฮะ
ミクも心当たりがあるんじゃない？
な、
เอาว่ะ
ないよ。
よし、みんな揃ったし勉強を始めるぞ。
え、今日もですか？
ติวทุกวันเลยเหรอ
私は撮影あるからパス。
私も明日の準備を。
<laughs> หนีไปอีกละ
クラスで林間学校の打ち合わせがあるんだけど、
ฮะ
いつものお願い。
わかった。
อ่ะฮะ
いつものミクのやつ、何をするつもりだ。
เออนั่นสิ
イチか。
โอ้โห
さっき帰ったはず
ใส่วิกอิจิกะ
って、まさか。み、ミク。
โอ้สมแล้วที่มันที่เป็นแฝดห้าจริงๆคือแบบ ถ้าแต่งตัวเหมือนกันก็คือแยกไม่ออกจริงเลยเนี่ย
クラスのみんなは？
悪い。君に来てもらうため嘘ついた。
อ๋อฮะ
え？
俺とキャンプファイヤーで一緒に踊ってください。
โอ้ไอไอนี่แบบเป็นการสารภาพรักทางอ้อมนี่หว่า
あ、いや、好きだからです。
อือหือ
ありがとう。
事はまた今度。
今答えが聞きたい。
ไอ้ ผู้ชายดื้อดึง
中野さん、雰囲気変わりました。中野さんっていつつ子でしたよね。
อ๋อ
もしかして他の誰かと入れ替わったりなんてことは。
イチカ、こんなところにいたのか。お前の姉妹が呼んでたぞ。
อือฮึ
早く行。
เซฟได้ทันเวลาพอดี
気安く中野さんを下の名前で呼ぶんじゃねえよ、これ。
อ้าว เป็นครูนะเว้ย
返事くらい待ってやれよ。少しは人の気持ちを考えろ。
เออ
お前関係ないだろ。
เอาเกี่ยวสิ
一応関係者だ。
てめえ。
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
え、出てけ。
私、この人と踊る約束してるから。
เอาเป็นงี้เฉย
こんなやつ中野さんに釣り合わね。
เอาเองก็ไม่เหมาะเหมือนกันนั่นแหละ
風太郎は
เอาวะ
かっこいいよ。
つ、付き合ってるんですか？
ラ、ラブラブだよね。仲良く一緒に帰ろっか。
恋人同士なら手をつないで帰れるだろう。なんだ、できない。
เฮ้ยแล้วเกี่ยวอะไรกับเองวะเนี่ย
限らないだろ。
เอาวะ
み、いつ。
えっと、これはまた手をつなぎたかったとかじゃなくて。
くそー、わかったわかっ
โอ้โอเค
なんで好きな人に告白しようと思ったの？
เอา
中野さんがそれを言うか。とどのつまり、相手を独り占めしたい。これに尽きる。
อ่า ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่
相手を
ว่าใช่นะผมว่า
独り占めしたい。
おい、中野さんを困らせるんじゃねえぞ。
俺が今絶賛。
<laughs> อันนี้ก็ไม่ได้แย่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
さあ行くよ、風太郎。
そんなにくっつかなくても。
今は一花だもん。これくらいするよ。
あ、いたいた。さあ行くわよ。
え？
上杉さんが林間学校で着る服をチョイスしま
ฮะเลือกชุดให้ด้วย
す。まずは私から派手な服を選んでみました。
<laughs> เหมือนเด็กเลย
風太郎には和のテイストを。
โอเคสไตล์ญี่ปุ่นว่าละ
男らしい服装を選ばせていただきました。
เฮ้ยดูดีนะนี่ดูดีนะ
本気で
あんたたち真面目にやりなさいよ。
<laughs>
いいのかよ、お金。
ダサい服着て近寄られたら迷惑だからよ。
เอา เอาว่ะแม่งโดนผู้หญิงเปย์เฉยเลย
男の人と一緒に服を選んだり買い物するのってデートって感じですね。
พูดออกมาโคตรดังเลย
あくまで上杉君とは教師と生徒、一線引いて叱るべきです。
อ่ะฮะ
言われなくても引いてるわ。
上杉さん、しおり一通り読んでくださいね。最高の思い出を作りましょうね。
อ่ะฮะ
携帯。
え、
อะไร
親父？
พ่อ
ライハ、大丈夫か？
เป็นไรอ่ะ
お兄ちゃん、
โอ้
なんか熱みたい。
เป็นไรอ่ะเอ้า ไม่สบายเหรอ
お前は体が弱いんだ。無理すんな。
อ๋อ ร่างกายไม่แข็งแรง
薬や飲み物いろいろ買ってきた。
お薬飲ませて。
あ
汗拭いて。
<laughs>
あ。あ
宿題やっといて。
あ。ん？
โอ้โห
これでもかとわがまま言うな。
ありがとう。
親父は仕事終わらせ次第帰るそうだ。
อ๋อ พ่อไปทำงานนี่เองเนาะ
お兄ちゃん、明日は林間学校だよね。帰ったら楽しいお話いっぱい聞かせてね。
อ๋อ
私は一人で大丈夫だから。
โอเค
分かったから、ゆっくり寝ろ。
อืม พี่ชายดีเด่น
すまないが、肝試しの実行委員代役でやってくれないか。
อ่ะฮะ
ライハー、生きてるか。
โอ้ย
親父、まだ寝てるんだ。
เฮ้ย อย่าบอกนะครูทาโร่เฝ้าทั้งคืนเลย
静かにしろ。
看病してくれてたのか。って、もう林間学校のバス出てんじゃないのか。
เอ้ามันก็ไม่ได้ไปดิ
これでみっかかん、思う存分勉強できるな。
โอ้โห
早く帰れなくて悪かったな。
อ๋อ
一生に一度のイベントだ。
バスもないし、別に大丈夫だ。
お腹すいた。
<laughs>
お兄ちゃんありがとう。
โอ้โห
私はもう大丈夫だから林間学校行ってきて。
バスなら出発してしまいました。
いつき、なんで、あ、あ、おい、
上杉君をお借りします。
จะเอาไปไหนเนี่ย
おう。
いつき、どこまで連れてくんだ。
โอ้ อย่าบอก
お前。
อย่าบอกนะว่าจะนั่งรถส่วนตัวไป
肝試しの実行委員ですが、私にはできません。お化け怖いですから。
เลยมารับพระเอกไปนี่นะ
あなたがやってください。
行くとするか。
それでは出
อือฮึ
発。五つ子ゲームとはごほんの指を私たちに見立てて隠した手から伸びる指が誰かを当てるゲームです。
อ๋อ
私は誰だ？
お、ちょっと触るの禁止。つうか触るな。
<laughs>
ニノだ。
残念、ミクでした。
เซ็นเซอร์นิ้วเลย
やけにハイテンションですね。
お前たちの家を覗けば外泊なんて小学生以来だ。もう誰も俺を止められないぜ。
まあ
<laughs> มันดูเศร้าๆเนาะ
もういちじかん以上足止め食らってるんですけどね。
อ๋อติดพายุหิมะอย่างเงี้ยเหรอ
こいつと同じ部屋なんて絶対に嫌。
団体のお客さんが急に入ったとかでこの部屋しか空いてなかったんだ。
อ๋อ
あ、ほら、旅館の前にもう一部屋あったじゃない。
โห
あ、明日死んでるよ。旅行の安全をがってお守りを作りました。
อ๋อเครื่องรางเนาะ
林間学校楽しんで
文句言ってないで楽しもうぜ。
いいこと各自気をつけなさいよ。一晩同じ部屋で過ごすわけだから。
อ๋อ
男だってことよ。
そんなことありえません。
やろうぜ。
จังหวะโคตรแย่เลยมา
トランプ持ってきた。やろうぜ。
อ๋อ
な、懐かしいな。
だ、大丈夫ですよね。私たちは生徒と教師ですから。
อ่ะฮะ
ミク、昨日言ってたキャンプファイヤーの話、本当に私でいいの？
その場しのぎで私が決めちゃったことだから。
อ๋อฮะ
相手を独り占めしたい。そんなことしない。
เฮ้ย
私たちは五等分だから。いちかなら心配ない。
ミクが言うならいいよね。
เอาละ This is a chance
タッパーに入れて持ち帰りたい。
やめてください。
<laughs>
林間学校のスケジュール見てなかったかも。
ふつかめの主なイベントはオリエンテーリング、飯盒炊爨、夜は肝試し、
อ่ะฮะ จำได้แม่นทุกอย่างเลยเหรอ
自由参加の登山、スキー、釣り、そして夜はキャンプファイヤーだ。
キャンプファイヤーの伝説はフィナーレの瞬間ってよ。
またその話か。
どうせこの子たちにダンスの相手なんていないでしょ。
縁結びの伝説なんて信じちゃいないが、どうしたものか。
ไม่เชื่อแต่กังวลใจนี่แปลกๆเนาะ
ここ露天風呂があるみたい。混浴。
บ่อรวม
こいつと部屋のみならずお風呂も同じってこと？
<laughs>
言語道断です。
なんで一緒に入る前提？
ก็ยังไม่ได้บอกสักคำเลยว่าจะไปอ่ะ
俺とお前はすでに経験済みだろ。
違う。
พูดซะแบบ
<laughs> いつもの仕返しだ。
混浴じゃなくて温浴だったね。
อ่ะฮะ
みんなで一緒にお風呂入るなんて何年ぶりでしょう。
今日のあいつ絶対おかしいわ。上杉さん普段旅行とか行かないのかな。とにかくあのトラベラーズハイのあいつは危険よ。
<laughs>
問題はあの狭い部屋にギリギリお布団が置く場合、
อ๋อ
誰があいつの隣で寝るか。上杉さんはそんな人じゃないよ。じゃああんたが隣でいいってこと？
แน่นห้องเลยเนาะ
それはちょっとどうなんだろうね。
いちか、あんたは気にしないでしょ。
เอาวะมันเหมือนบทจะโยนมาให้อิจิกะเฉยเลย
ただの友達なんでしょ。
風太郎くんはいい友達だよ。
みんな平等にしよう。
กูก็อยากบ้างอะเนาะเกมตัดสินเลยดีกว่า
全員が隣に行けばいい。
まあ誰かもわからない相手に
โอ้โห
手も出さないだろうし。
โอ้โห
少なくとも風太郎から見たら。
えーっと、私たちも寝よっか。
<laughs> กังวลเกินอ่ะพุทธโลกมันหลับก่อนแล้ว โห
風太郎くん、な、なんで。 <laughs> みんなめちゃくちゃ。
<laughs> พุทธโลกนอนเรียบร้อยคนเดียวเลย
寝顔を見るのは二度目かな。
เอาวะ
これくらい平常心でいられなきゃ。
ควบ ควบคุมสติด้วย อ่า
大丈夫だよね。
もう朝ですよ。朝食は食堂で。
โอ้โห มาเห็นช็อตนี้อีก
あ、嘘。あれって。
中野？
え？
中野じゃないか。
อ๋อฮะ
ここで何やってるんだ。
まさかこいつらも雪のせいで同じ旅館に泊まっていたと。
อ๋อที่เดียวกันเฉยโคตรบังเอิญเลย อันนี้เสื้อที่นินโดซื้อให้นี่
い、いえ。よく見てないから判断つかないけれど、私たちの誰かが上杉君を。
โอ้ เพราะอิซึกิก็ไม่รู้แล้วว่าคือใครอ่ะ
女優業に専念するには休学も選択肢に入れた方がいいかもしれないね。
อืมเข้าใจนะเคยเห็นหลายคนอยู่ที่ทำอย่างนั้นอ่ะ
キャンプファイヤーの相手決まった？ニノは理想高いから。
まあね。
อ๋อ ดูสนใจจริงจังอ่ะนี่โนเอาจริงๆป่ะเนี่ย
あんな男の子に出会えればな。
キャンプファイヤーの伝説聞いた？
พี่ครูแม่งเหมือนแบบโดนตำนานที่แม่งลายล้อมอ่ะ
生涯を捧げるんだって。
上杉さん、私がこの林間学校を上杉さんの思い出のいちページにしてみせます。
อ๋อ
もし生徒が好意を抱いたとしても、それを正しく導くのが教師の役目。
อ๋อฮะ
上杉君、あなたが家庭教師として本当にふさわしいかどうか、
เอาวะ
この林間学校で確かめさせていただきます。
มีการพิสูจน์อย่างนี้ด้วย เออ อ่ะโอเคโอเค ก็ตอนนี้เป็นตอนที่รู้สึกว่าเพลินนะแล้วก็สนุกมาก ยังแบบรู้สึกว่าดูแบบไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยเออเหมือนแค่สิบห้านาทีอะไรประมาณนี้แหละเวลาให้ดูแบบอืม โอเคก็ สนุกสนุกดีบันเทิงดีอืม อ่ะโอเคโอเคขอเล่าตั้งแต่แรกๆนิดนึงเนาะ คือแบบเหมือนจะมีอ่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบ อิอิจิกะเออขอให้มิกุไปประชุมแทนเพราะว่าเธอมี ติดถ่ายหนังนี้เนาะเออก็เลย ไป ไปประชุมแทนแต่ไม่ใช่เว้ยมีคนเหมือนจะเป็นน่าจะเป็นคนในห้องของอิจิกะเนาะ แบบมาสารภาพรักอะไรอย่างนี้เออ แล้ว มีครูก็ทำตัวไม่ถูกไงแบบเลิกลักเลิกลักหลังจากนั้นพุทธโร่เข้าแบบไปช่วยอะไรอย่างนี้ แล้วมันมีเหตุการณ์อะไรหลายอย่างแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะมากจนถึงแบบยังไงต้องอ้างไปว่าเราคบกันอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็นั่นแหละจังหวะแม่ง เออ โอเคแล้วก็เหมือนไอ้ผู้ชายคนนั้นเนาะที่มาสารภาพรักอิจิกะผมมองแล้วมันก็ ดูทรงนักเลงนักเลงหน่อยแต่มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น มันก็แบบถามนะว่าพิสูจน์ว่าเฮ้ยคบกันจริงหรือเปล่าจับมือกันดูหน่อยดิซึ่งอะความเป็นจริงเขาถามขอบอกตรงๆนะ คบกันไม่คบกันต้องมาทำให้ให้ใครโชว์ต้องมาทำโชว์ใครด้วยเหรออันนี้ผมไม่เข้าใจนะเว้ยเออ อันนั่นแหละเออผมก็เข้าใจไอ้ไอ้นั่นนะว่าว่าแบบยังไงอยากจะได้เครื่องพิสูจน์นะว่าคบกันจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้จะได้ตัดใจได้เนาะอืม แล้วก็เหมือนจากนั้นไอ้นั่นก็เห็นว่างั้นเห็นยังไงเห็นฟูทาโร่จับมือกับมิคุเสร็จแล้วมันก็บอกว่าอ๋อโอเค ดูแลอิจิกะจังให้ดีๆด้วยล่ะ ก็คนดีคนหนึ่งไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอืมถึงทรงมันจะเกือบมาต่อยฟูทาโร่ทีหนึ่งก็เถอะนะ <laughs> เออแต่ก็เห็นว่าดีอยู่อืม โอเคหลังจากนั้นก็ไป ซื้อผ้าซื้อเสื้อผ้าอะไรให้เสร็จสรรพเนาะนีโน่เลือกให้ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ดี แปดห้าเปฟูทาโร่แล้ว <laughs> ได้เงินเดือนไม่พอได้ของที่เปย์เอออืม โอเคแล้วก็เหมือนฟูทาโร่จะกลับมาบ้านเนาะแล้วก็ไลฮะจะเขาเรียกว่าไง ป่วยเนาะเออ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรถึงป่วยแต่น่าจะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนนั่นแหละ ป่วยฟูทาโร่เลยเฝ้าทั้งคืนพอเฝ้าทั้งคืนเสร็จปุ๊บฟูทาโร่ก็ว่าไง ที่จริงจะไม่ไปค่ายทัศนศึกษาแล้วแต่แบบ อิจิกะมาตามไงเลยแบบเออไปก็ไปวะ <laughs> เออในชีวิตเนี้ยเออ แล้วก็ไปหลังจากนั้นก็ ยังไงไปพักไปพักที่เรียวกังที่หนึ่งนะเพราะว่าติดติดพายุหิมะเนาะอืม โอเคพอไปเสร็จแล้วเขาเรียกว่าไงก็กินข้าวด้วยกันอะไรเล่นเกมด้วยกันเสร็จสรรพอย่างนี้ แล้วก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบแม่งโคตรเลยที่แบบตอนเช้าของของยังไงของการพักเรียวกังเนาะคือ อิซึกิน่าจะออก ไม่ใช่ออกเลยอิซึกิน่าจะตื่นเป็นคนแรกแล้วแบบออกไปหาอะไรข้างนอกแล้วบอกไม่รู้แล้วก็เปิดประตูมา กำลังเจอช็อตที่ อิจิกะเหมือนกำลังจะจูบฟูทาโร่ คือช็อตนั้นแบบ อ๋อแบบ <laughs> อธิบายความรู้สึกไม่ถูกเนาะ อืมแล้วก็เหมือนอิจิกะจะรู้แล้วว่าแบบ อิซึกิแอบมองอยู่อย่างนี้หรือเปล่าให้ผมเดานะเพราะว่าในห้องนั้นอ่ะทุกคนหลับหมดเลยยกเว้นอิซึกิที่ออกไปข้างนอกเงี้ยผมก็เลยคิดว่าอิจิกะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าอิซึกิแอบมองเงี้ยเนาะอืม แล้วก็ก่อนที่อิจิกะลังเลว่าจะจูบดีไหมหรือไม่จูบดีมันก็มีความคิดขึ้นมาในหัวเนาะ เราเป็นเพื่อนกันเนาะ partner กันเนาะแต่สักนิดคงไม่เป็นไรมั้ง <laughs> คือแม่ง เกือบแล้วถ้าอิจิกะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้าไม่ใช่อิจิกะดิถ้าอิซึกิแบบมาช้ากว่านี้สักสิบห้าวิอย่างเงี้ย ฟูทาโร่แม่งโดน <laughs> เรียบร้อยอืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะ เออแล้วก็ เหมือนก่อนจะจบคลิปมันรู้สึกว่า พวกไอ้ฟูทาโร่เขาจะต้องเขาเรียกไงฟูทาโร่เขาก็ไปกับรถบัสของโรงเรียนทีเนาะเพราะว่าเหมือนรถบัสของโรงเรียนจะ ค้างที่นั่นเหมือนกันเพราะติดพายุเหมือนกันเนาะอืมเลยไปด้วยกัน เออแล้วก็มีประเด็นเล็กๆอะไรเล็กๆนิดหน่อยบนรถทัวร์นะก็คือขอที่ขอคุยที่มันเด่นๆเลยนะคืออย่างเช่น อิจิกะที่แบบว่าเหมือนผู้จัดการอะ บอกว่า เออลอง drop เรียนดูไหม เพราะว่านักแสดงหลายคนเขาก็ทำอย่างนั้นผมเข้าใจผมเข้าใจ คือถ้าเกิดอยากโฟกัสที่งานแสดงมันแค่เวลาหลังเลิกเรียนหรือแค่วันหยุดมันมันไม่พอ ยังไงก็ไม่พอมันน่าจะต้อง drop drop เลย ยอม drop สักปีสองปีเพื่อที่จะสร้างผลงานเป้งๆอย่างเงี้ยเออ แล้วค่อยกลับมาเรียนอีกสักรอบหนึ่งเงี้ยมันก็ไม่สาย อันนี้เข้าใจในทางของผู้กำกับนะ แต่เอออันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าดีว่าอิจิกะจะรู้สึกยังไงเพราะว่า ตอนนี้เหมือนจะสนใจเออไม่ได้เรียกไม่เรียกว่าสนใจเรียกว่าชอบฟูทาโร่เลยดีกว่าอาการมันแสดงขนาดนี้แล้วอืม มันชอบฟูทาโร่อยู่ด้วยมันก็คงไม่อยากจะ หยุดเรียนอะเข้าใจไหมถ้าเกิดหยุดเรียนแสดงว่าตัวเองจะไม่ได้มาติวกับฟูทาโร่ เข้าใจป่ะถ้าเกิดไม่ได้ติวกับฟูทาโร่ความสัมพันธ์ก็จะไม่คืบหน้าอะไรอีกแล้วเงี้ยอืม อืม ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ใช่เหตุผลแต่เข้าใจนั่นมันคือความรู้สึกอะ ถ้าคือถ้าตามเหตุผลจริงๆอะเราควรถ้าอยากเป็นนักแสดงเนาะ ตามเหตุผลจริงๆควรที่จะ drop ไปเลย คนส่วนใหญ่นะจะคิดอย่างนี้นะ ควรจะ drop ไปโฟกัสที่การเรียนไปเลยอย่างเงี้ยแต่อิจิกะตอนเนี้ย ถึงจะบอกว่าตัวเองโฟกัสกับการแสดงก็เถอะแต่แบบ ก็มีความรู้สึกชอบแบบมันมีความรู้สึกชอบฟูทาโร่ไว้แล้วเนาะ เลือกยากมาก อ่ะถ้าเออถ้าเป็นคนดูทำไงวะระหว่าง drop เรียนไป ไปแสดงหนัง ทำตามความฝันของตัวเองเนาะกับ กับยังเขาเรียกไงอะยอมเรียนแล้วก็แสดงหนังพร้อมกัน แต่ยังได้อยู่กับคนที่ชอบอะไรเงี้ยยังได้แบบพูดคุยกับคนที่ชอบอยู่อย่างเงี้ย จะเลือกยังไงถึงแม้ว่าทางเลือกที่สองมันจะยังได้แสดงหนังแต่มันโอกาสจะดังมันก็ต่ำกว่าโอกาสเอ้ยแต่โอกาสจะดังมันก็ต่ำกว่าทางเลือกแรกอ่ะ อืม คิดยากเนาะ เออแล้วก็แบบเหมือน มีอีกประเด็นหนึ่งคือนิโนะ นิโนะแบบว่าเขาเรียกว่า ยังเลือกคู่เต้นด้วยไม่ได้เนาะว่าจะเอาใครอย่างเงี้ยเออ รู้จักที่เพื่อนๆคุยกันเมื่อกี้แล้วแสดงว่ามีคนมาชวนนิโนะหลายคนแล้วแต่นิโนะปฏิเสธไปเพราะว่า ตั้งสเปคไว้สูงก็คืออยากจะได้ ทรงแบบประมาณไหน ผู้ชายหัวทอง <laughs> ก็ฟูทาโร่แล้วแหละเอออยากได้ฟูทาโร่ตอนเด็กอืม ประมาณนั้น เข้าใจเข้าใจได้ โอเคแล้วก็เหมือนยังไงอ่ะ เออจะมีเกร็ดเล็กๆอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งก่อนจะจบคลิปจริงๆก็คือ ที่อิซึกิพูดว่า ฟูทาโร่คุงความสัมพันธ์ไม่ได้มันไม่ได้คุยกับฟูทาโร่นะมันแค่แบบพูดในใจนะ อ่าความสัมพันธ์ของเราคือนักเรียนกับอาจารย์ ถ้าเกิดมีนักเรียนที่อยากจะก้าวข้ามความสัมพันธ์นั้น ถ้านายเป็นอาจารย์แบบเขาเรียกไงถ้าเป็นนายเป็นอาจารย์จริงๆอ่ะนายจะทำยังไงเนาะ เออก็ ทำยังไงอะก็ ของนี้มันควบควบคุมความรู้สึกกันไม่ได้เนาะ ไม่รู้เนี่ย เครียดนะพุทธโลกผมเป็นพุทธโลกมันเครียดนะ ก่อนจะยอมรับให้พวกเขามาเขาเรียกว่าก่อนพวกแฝดห้าจะยอมรับให้สอนได้อีก อืม ก่อนหลายๆอย่างปัญหามันเยอะมากอะถ้าเป็นพุทธโลกผมก็เครียดตามนะ อย่างเช่นก่อนจะให้นักเรียนมาเรียนได้แรกๆอะเออ ซึ่งตอนเนี้ยคนที่มายอมเรียนจริงๆจังก็คือสามคนอะ ก็คืออิจิกะมิคุโยสุบะส่วนอิซึกิก็เหมือนจะมาเรียนบ้างบางครั้งส่วนนิโน่นี่ก็คือไม่มา <laughs> แทบไม่มาเลยดีกว่าเอออาจจะมานิดหน่อยแค่นั้นเออ เขาเครียดแทนพุทธโร่นะแล้วก็แบบเจอปัญหา ปัญหาที่แบบ <laughs> เป็นเล็กๆน้อยๆที่แบบเป็นเป็นด้านความรู้สึกอะเออไม่ได้เกี่ยวกับ การสอนแล้วเงี้ยอืมมันมีปัญหาแทรกแซงมาเยอะแล้วเออ นั่นแหละซึ่งพุทธโร่ก็ยังไม่รู้เรื่องเลยว่า เกือบจะโดนจูบแล้วนะ <laughs> โอเคโอเคพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันยาวอืม โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย